ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตอาการของโดรนของเรานะครับ ที่มันตกลงไปวันนั้นนะครับ ที่เราลงคลิปว่ามันตกนะครับ แล้วก็ มันเป็นอาการเป็นยังไงนะครับ ก็คือว่า ใบพัดมันทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ ใบด้านหน้า B นะครับ ก้าน B นะครับ มันไม่ทำงานนะครับ ก้านหน้า B มันไม่ทำงานนะครับ ก็เลยว่าวันนี้ก็เลยจะเอาไปส่งไปซ่อม ในร้านนะครับ ก็มีพี่ที่คุยกันใน YouTube นะครับ ที่ลงคลิปไปแล้วพี่เขาก็แนะนำบอกว่าให้ลองเอาไปส่งร้านนี้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับ ว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ ก็ดูเลยนะครับ นี่นะครับ อาการมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มัน ก้าน B ข้างหน้ามันไม่ทำงานนะครับ แล้วก็พอทำงานไปพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เครื่องมันก็จะดับตัวมันเองนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็ ตอนที่เราไปเจอโดรนนะครับ ที่ตกแล้วเราไปเจอนะครับ มันก็หงายท้องเลยนะครับ โดรนมัน
แล้วก็เครื่องร้อน
ก็หงายท้องไปเลยนะครับ แล้วเรา มันน่าจะ ก้านที่มันไม่ทำงานมันน่าจะตกแล้วมันก็น่าจะกระแทกนะครับ หรือว่ามีอะไรเข้าไปอยู่ด้านในหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยว่าวันนี้ก็เลยตัดสินใจก็เลยคุยกันแล้วก็เลยหาข้อมูลร้าน ที่เราจะซ่อมนะครับ ก็เลยว่าจะเอาไปซ่อมนะครับ วันนี้ นี่กำลังเดินทางไปที่ไปรษณีย์นะครับ แล้วก็เราก็ได้ติดต่อกลับไปที่ร้านแล้วนะครับ ก็แอดไลน์คุยกันกับพี่เจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บอกอาการพี่เจ้าของร้านก็ บอกว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาอาการก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ราคาแล้วก็ราคาซ่อมก็ไม่ได้แพงนะครับ ทีแรกตัดสินใจนะครับว่า ถ้าไม่ซ่อมก็คือจะซื้อเครื่องใหม่เลยนะครับ ก็คือได้ไปดู DJI Mini 2 นะครับ ก็คือราคาก็ 14,500 นะครับ ก็คือไปดูแล้วนะครับ แล้วพอทีนี้มันก็คือว่าราคามันก็ยังแพงอยู่นะครับสำหรับ ช่องเล็กๆที่ยังไม่มีรายได้เข้ามาในช่องนะครับ ก็เลยยังไม่ตัดสินใจที่จะซื้อนะครับ ก็เลยว่าซ่อมตัวนี้ใช้ไปก่อนนะครับ ก็ คือซ่อมแล้วก็ จะได้เอาไปถ่ายงานนะครับ เพราะปกติก็ได้ถ่ายโคกหนองนาให้คุณพ่ออยู่แล้วนะครับ โดรนตัวนี้นะครับ ก็คือว่าคุณสมบัติก็โอเคนะครับ ก็มันก็ถ่าย 4K ได้ ความนิ่งก็ โอเคสมราคานะครับ ความชัดก็ดีนะครับ นะครับ ก็คือวันนี้ก็คือแค่จะมาอัปเดตว่า เราจะได้พาโดรนไป ส่งไปร้านซ่อมนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะมาดูว่าหลังจากที่เราซ่อมกลับมานะครับ มันจะทำงานได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะได้ซื้อเครื่องใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย